สุนัขเป็นสัดนี่เป็นสัดจักมื้อนะครับ สุนัขโดยปกติเนี่ยจะเป็นสัดบ่เกิน ยี่สิบเอ็ด มื้อนะครับแล้วก็แม่พันธุ์ชื่อปอแก้วเมื่อวานเนี่ยเป็นสัดครบ สิบสอง มื้อเนาะได้นำไปผสมนะครับที่คอกแดนดอกบัวเป็นสีสว่างน้ำกันนะครับแล้วการเป็นสัดเนี่ยควรผสมมื้อใดนะครับแล้วก็ ควรปล่อยไว้เลยบอหรือขังแยกบอนะครับโดยปกติน้องหมาเนี่ยจะเป็นสัดอยู่ประมาณบ่เกิน ยี่สิบเอ็ด มื้อนะครับแล้วแต่โตเนาะบางโตก็เป็น สิบเจ็ด สิบแปด มื้อ สิบห้า มื้ออาจจะบ่ซ้ำกันนะครับเขาจะนิยมผสมในช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบห้า นี่แหละผสมในช่วงนี้นะครับมีโอกาสติดสูงนะครับพอผสมเสร็จแล้วเนี่ย ควรปล่อยอิสระเลยบอนะครับโดยปกติแล้วผมจะบ่ปล่อยอิสระนะครับก็คือต้องขังแยกไว้ก่อนเพราะว่า ผมว่าเนี่ยไปผสมเป็นมื้อที่สิบสองของการเป็นสัดในช่วงที่ สิบ ถึง สิบห้า นี่เนาะการผสมเนี่ยมีโอกาสติดสูงถ้าเฮายัง ปล่อยไปเล่นกับตัวผู้ตัวอื่นนะครับก็มีโอกาสหลุดผสมกับตัวผู้ตัวอื่นซึ่งจะเฮ็ดให้แบบว่าเฮาก็จะบ่ฮู้ว่า เกิดจากพ่อตัวใดนะครับแล้วก็ จะเฮาก็จะงงเนาะ <laughs> การที่ชั่วๆก็คือไปผสมแล้วนะครับวันที่สิบสองก็ควรขังไว้อีกประมาณ แปดถึงเก้ามื้อนะครับจนมั่นใจว่าน้องหมาเนี่ยตัวผู้บ่สนใจแล้วจนลงแล้วนะครับจึงจะปล่อยได้นะครับ ในช่วงที่ตั้งท้องนะครับ ก็ควรระวังนะครับบ่ปล่อยอิสระเกินไปบ่ปล่อยวิ่งปล่อยหยังกันได้กลัวมันแทงเนาะนะครับให้อยู่ใน เสือกในหยังจังซี่จะปลอดภัยกว่านะครับป้องกันการแทงเงี้ยนะตัวนี้ เอ่ออยากออกแล้วนะครับแต่ตัวนี้ก็ ขังไปก่อนนะเพราะว่าขันปล่อยเราก็จะวิ่งไปหาตัวผู้ตัวผู้ก็สนใจนะตัวนี้ก็ขังแยกไปก่อนนะนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวครบยี่สิบเอ็ดมื้อก็ปล่อยนะครับผ้าจูงผ้าเดินเรียนในปกตินะครับผมนะเห็นไหมตัวผู้ตัวผู้ข้างหลังตัวผู้ข้างหลังมาจอบแล้วนะครับมันจะหอมนะครับมันจะหอม โอเคนะครับคลิปนี้ก็สวัสดี